สวัสดีด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น ดี เอ็น Gaming วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา บอกวิธีเทคนิคนะครับ การเก็บแรงค์คอนนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการเก็บแรงค์คอนนะครับ ให้ได้ขึ้นคอนยังไงนะครับ ผมนะครับก็ เล่นมา ห้า ปีแล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นคอนเลย แต่นะวันนี้ซีซั่นนี้นะครับ ก็คือซีซั่น ซี สี่ ครับ เอส สิบเอ็ด นะครับผมนะซีซั่นสิบเอ็ด นะครับผมนะ ก็คือ ผมได้ขึ้นคอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่จะเป็น แรงเดี่ยวนะครับ อ่า ไม่ใช่แรงทีมนะครับผม โอเคครับ ก็นั่นแหละตามนี้เลย วิธีการเก็บนะครับผมนะสำหรับมือใหม่หรือ อ่ามันเก็บได้ทุกคนนะครับผมนะ ผมบอกเลยนะครับว่าทุกคนสามารถขึ้นคอนได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับนะ ก็คุณสามารถขึ้นคอนได้แน่นอนนะครับผมนะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีเทคนิคนะครับในการเก็บ อย่างแรกเลยนะครับ พอเรานะครับ เล่นแรงนะครับ จนถึงสุดท้ายของซีซั่นแล้วนะครับ เราก็นะครับ จะ re-rank ใช่ไหมอย่างเช่นนะครับ เราเล่นเดี่ยว เราก็จะ re-rank มาเป็นอ่าบางครั้งก็จะเป็น Plat นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเราถึงเอทนะครับ rank ทีมหรือ rank ดู rank duo rank เดี่ยวถึงเอทนะครับ ถ้า re-rank มันก็จะมาเป็น Plat Plat หนึ่งนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรานะครับเล่นนะครับ จาก Plat หนึ่งนะครับ อ่า Plat หนึ่ง นะครับ ลงมาเลย นะครับท่านผู้ชม ก็ ให้เรานะครับเริ่มต้นจาก rank Plat นะครับ ค่อยๆเล่นนะครับผมนะ วิธีเล่นนะครับ อ่าวันนี้จะมาแนะนำสำหรับ rank เดี่ยวนะ วิธีเล่นนะครับ อ่าอย่างแรกเลยเราเลือกด่านนะครับ ตอนนี้มันมีอีเวนต์นะครับผมนะ ถ้าอีเลนเกิลนะครับ เราจะมีตายเกิดนะครับผมนะ มีตายเกิดนะครับท่านท่านผู้ชม หรือไอรีวิกก็ได้นะครับ แต่รีวิกตรงนี้นะครับ จะไม่มีตายเกิดนะครับ แต่ถ้าเป็นอีเลนเกิลตรงนี้จะมีตายเกิดนะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับ โดดนะครับ ลงที่อีเวนต์ก่อนนะ เพราะว่ามันมีตายเกิดใช่ไหม โดดลงอีเวนต์ปุ๊บนะครับ พอเรายิงนะครับ หรือเราไม่ได้ฆ่าสักตัวเราก็จะได้เกิดนะครับ แล้วเราก็ไปลงเมืองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เล่นขอบขอบไว้นะครับ ขอบขอบวงนะครับนะ ขอบขอบวงนะครับ แล้วก็รอนะครับ วินาทีนะครับที่วงมันจะเข้านะครับ อย่างเช่นแบบนับถอยหลังแบบเหลือ สามสิบ วิประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าวงไกลแล้วก็ค่อยๆเข้าไปก่อนก็ได้นะครับผมนะ แต่ถ้าวงใกล้ๆก็รอ สามสิบ วินะครับ รอคนที่แบบเขาบวกกันไปก่อนนะครับนะสำหรับการเก็บแรงค์ สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับ PUBG Mobile นะ ถ้าเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะนั่นแหละนะครับ แต่ผมก็ขึ้นคอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ นะในณณตอนนี้นะครับผมนะ แต่ณตอนนี้ผมล่วงลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่าเนี่ยเห็นไหมผมเล่นเดี่ยวนะครับ เนี่ยผมจะเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ที่ re-rank เลยนะครับ ผมใช้เวลาในการขึ้นคอนนะครับ ประมาณ อ่าเขาเรียกว่า ยังไงอะคือ ผมใช้ในการเก็บ rank สี่วันนะครับ แต่วันแรกกับวันที่สองอ่ะ ผมเก็บ rank อ่าทีมนะครับ เนี่ยผมเก็บ rank ทีมนะครับ ผมเสียเวลากับ rank ทีมมาสองวัน แล้วก็พอวันที่สามนะครับ ผมมาเล่นนะครับ เดี่ยว หลังจากนั้นผมเล่นเดี่ยวยาวๆเลยนะครับ จาก rank ไดได Diamond V นะ ค่อยๆเล่นอย่างที่ผมบอกนะครับ นั่นแหละนะครับ ก็คืออ๋อลงอีเวนต์นะครับ ถ้าเล่นอีเลงเกิลนะ ลงอีเวนต์ก่อน แล้วก็ถ้าเราฆ่าได้ kill เออ เราก็จะได้ kill นะครับผมนะ หรือถ้าเราลงไปแล้วเราฆ่าไม่ได้ เราก็ได้ตายเกิดแล้วเราก็ให้ลงขอบขอบหรือไปลงเมืองตรงกลางก็ได้นะครับ ถ้าเขาไม่ขี่รถมาชาร์จเรานะครับ เราก็จะรอด ถ้าเราสู้เขาได้เราก็รอดนั่นแหละนะครับ วัดวัดกันไปเลยนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่เราจะ ถ้าเราแบบยิงก่อนหรือ จังหวะที่ศัตรูเข้ามาปุ๊บเรามีลูกซองนะครับ อ่าอย่างอันที่สองคือมีลูกซองเลยนะครับผมนะ ก็คือผมนะครับจะพกลูกซองไว้หนึ่งกระบอกนะ กระบอกหลักนะครับจะเป็น เอ็ม โฟร์ ถ้าไม่มี เอ็ม โฟร์ ก็ใช้ เอ็ม ยู พี ก็ได้นะครับผมนะ หรือปืนอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีลูกซองผมจะเอาเป็นปืนรองนะครับ นั่นแหละเขาพอเขาชาร์จเราปุ๊บเรามีลูกซองเราก็ใส่ไปเลยครับ แต่เราต้องยิงให้โดนนะครับ ถ้ายิงไม่โดนนี่ก็คือจบเลยนะครับ จบเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ายังไงนะครับ วิธีการ เล่นของผมนะครับ ที่กว่าจะขึ้นคอนมาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นท้ายเกมแล้วนะครับผมนะ ผมก็จะเลือกเล่นขอบๆนะครับ และหาที่หลบนะครับ แต่อันนี้ผมยิงโดนศัตรูนะครับ เพราะมีผมเกือบตายแหละนะครับ ถ้าผมไม่ไม่ยิงศัตรูผมก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ จังหวะที่ศัตรูนะครับ เผลอนะครับ ผมก็ใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับ วัดวัดกันไปเลยนะครับ ดักนะครับนะ ในการดักของเรานะครับ ก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค อันนี้นะครับผมรอวงบีบนะครับผมนะ แล้วผมใช้วิธียิงรถนะครับ นี่นะครับ แต่ผมก็ตายนะครับ ตายวง เดี๋ยวดูนะครับ ผมก็ตายวงอ่ะ แต่ถึงเราตายแต้มเราก็บวกนะครับ อ่า แต้มเราก็บวกเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะบวกน้อยหรือบวกเยอะ ขอให้มันบวกนะครับ เราก็เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ถ้ามันลบนี้ก็มีท้อเหมือนกันนะครับ เหมือนผมนะครับ ท้อนะครับผมนะ บาง มันมีบางรอบนะครับ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ลบ ยี่สิบ คะแนนเลย โอ้โห ผมนี่ท้อเลยนะครับ นะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่านผู้ชม ผมจะมาให้ท่านผู้ชมดูสกอร์ผมนะครับ ผมเล่นเดี่ยวนะ ก็นี่นะครับ ผมก็ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ ค่อยๆเก็บไป บางครั้งก็เก็บหก เก็บห้า นะครับผมนะ แล้วมีรอบหนึ่งนะครับ เก็บสิบเอ็ดตัวนะครับ ก็คือผมลงอีเวนต์นะครับ ผมลงอีเวนต์เลย นั่นแหละนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่นนะครับ เนี่ย ค่อยๆเล่นขึ้นมานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เก็บเก้าตัวนะครับ บวกสามสิบเลยนะ ก็นั่นแหละนะครับ โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับ จนผมนะครับ พอใจนะครับ เล่นถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ ผมรู้นะครับว่า top ของผมอยู่ที่เท่าไหร่ ผมน่าจะอยู่ที่สองร้อยกว่านะครับ ผมก็พอใจละ แล้วผมตื่นมาตีห้านะครับ ก็มาเล่นอีกนะครับ ได้ที่สองนะ กำจัดไปเจ็ดก็บวกเกือบสามสิบนะ ก็คือผมพอใจละ ยังไงผมก็ขึ้นคอน พอเจ็ดโมงปุ๊บรีปุ๊บ ผมก็เล่นนะครับ นี่ ผมจะเอากรอบละ ผมขึ้นคอนละ ผมจะเอากรอบ ผมก็ บางครั้งผมก็ลงไปบวกหรือก็ลบด้วยนะ อันนี้ลบยี่สิบเอ็ดเลยนะ โอ้โห ครบห้าครั้งได้กรอบมาก็ดีใจแล้วนะครับผมนะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ขึ้น Conqueror นะครับท่านผู้ชมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกเลยนะครับ สรุปนะครับ ท้ายๆเลยนะครับผมนะ ในตอนนี้นะ ผมจะสรุปเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเล่นนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่วันที่มันรีแรงค์นะครับผมนะ เล่นยาวๆเลยนะครับผมนะ ยาวๆเลย แล้วอันที่สองอ่ะ ก็คือเราต้องมีเวลาด้วยนะครับ มีเวลาเล่นนะครับผมนะ อย่างผมอะเล่นทั้งวัน ทั้งวัน ทั้งวันนะครับผมนะ ติดต่อกันครับ นั่นแหละนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีเวลาก็นั่นแหละนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมจะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม แล้วที่สองนะครับ เน้นคิวด้วยนะ เน้นคิว แล้วก็เน้นอันดับนะครับ ขอให้มันติด top สิบนะครับ top สิบ ถ้าใน Erangel top สิบ หรือ top อ่า สิบ กว่าหรือ หรือ ยี่สิบ นิดๆแล้วเราฆ่าด้วยนะครับ มันก็จะบวกนะครับ บวกประมาณ เก้า หรือ สิบสาม ประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าแบบเราฆ่าสักสองตัวแต่ติด top ยี่สิบ แบบเนี้ย ก็จะบวกแบบสักหกแบบนี้ให้ให้เราอยู่นะครับ ขอให้มันขึ้นนะครับ ถ้ามันลบนี้ก็ท้อเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปนะครับ ผมก็ขึ้นคอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ วิธีเล่นนะครับผมนะ สำหรับ เทคนิคในการขึ้นคอนสำหรับผมนะ อันนี้คือสำหรับผมแล้วมาบอกให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้างงหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ผมก็ได้กรอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขึ้นคอนเป็นที่เรียบร้อย สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เก็บ เก็บ เก็บแต้มนะครับ แล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับผมนะ เพราะว่าผมเสียเวลากับแรงทีมไปสองวันนะครับ เพราะว่าแรงทีมมันขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับนะ ผมก็ตามไม่ทันผมก็เลยตัดสินใจมาเล่นเดี่ยวนะครับ แล้วก็มาถ่ายทอดให้ท่านให้ท่านผู้ชมได้นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเทคนิคนี้จะใช้ได้กับทุกคนหรือไม่นะครับ ก็สามารถลองเอาไปทำตามดูได้นะครับผมนะ เริ่มเล่นตั้งแต่ ต้นซีซั่นเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ พยายามเล่นนะครับ ขอบขอบวงด้วย และบางครั้งก็อาจจะพกลูกซองด้วยก็ได้ เวลาเขาเข้ามาชาร์จ เราจะได้ใช้ลูกซองยิงนะครับ เพราะว่าลูกซองนี้มันได้เปรียบนะครับผมนะ นั่นแหละนะครับ แล้วก็พยายามเก็บแต้มเก็บอันดับให้ได้แบบ top นะครับ top สิบหรือ top อ่า top แบบห้า top เก้าแบบนี้นะครับสิบกว่ายี่สิบตามนี้นะครับ แล้วก็เก็บ kill เยอะๆด้วย ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็เน้นอ่า เน้นแคมป์นะครับผมนะ เออ ผมก็แคมป์เหมือนกันนะครับผมนะ สรุปตามนี้เลยนะครับ แคมป์แล้วก็ค่อยๆไปบวกไปบวกท้ายๆวงนะครับ จนวงจบนะครับ นั่นแหละนะครับ อันดับเราก็ดีแต้มเราก็บวกนะครับ การันตีได้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่อันดับ ต้นๆนะครับ ห้า หก เจ็ด แล้วเราฆ่า หนึ่ง สอง ตัวยังไงก็บวกนะครับ ไม่มีลบแน่นอนนะครับ ถึงจะขึ้น rank Crown rank Ace แล้วก็ตามนะครับ ยังไงมันก็บวกนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับผมนะครับ สรุปตอนนี้อีกรอบเลยก็คือ Erangel บวกเยอะสุด Livik ก็บวกนะครับผมนะ แต่หลังๆไปนะครับ คนจะเล่น Erangel เยอะแล้วก็จะหาห้องได้ช้ามากเลยนะครับ โอเคครับ ก็สรุปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครงงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ PUBG ก็มาลง เทคนิคนะครับ การเก็บ rank คอนนะครับผมนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม